ปีนี้เนี่ยเราจะจัดใหญ่กว่าทุกๆปีนะครับ เป็นปีที่ หก แล้วนะครับ ปีนี้เราได้รับความร่วมมือจากซัพพลายเออร์ ยี่สิบ กว่าแบรนด์นะครับ โดยเฉพาะแบรนด์ชั้นนำก็คือ American Standard Kohler Cotto นะครับ ที่เป็นแบรนด์ที่ คิดว่าลูกค้ารู้จักเป็นอย่างดีนะครับ ในเรื่องของสุขภัณฑ์นะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ชั้นนำนะครับ ไม่ว่าอย่าง American Standard เนี่ยเป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลก หรือ Kohler เป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลก ที่มาร่วม กับทางโฮมสุขภัณฑ์จัดงาน งานโฮมสุขภัณฑ์แฟร์เนี่ยจะเป็นงานที่ ลดครั้งใหญ่ ประจำปีนะครับ สินค้าจะถูกถูกมากๆนะครับ ยกตัวอย่างอย่าง ที่ใส่กระดาษสแตนเลส ห้าสิบเก้า บาทนะครับ หรือว่า rain shower เก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ แล้วก็พวกสุขภัณฑ์ต่างๆนะฮะที่แต่ละแบรนด์มาชักโครกเนี่ย สองชิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วเรายังมีรายการนาทีทองนะครับ นาทีทองที่ แต่ว่ามันมีสินค้าไม่จำกัด ต้องให้ลูกค้าเนี่ย เหมือนคล้ายๆประมูลนะครับ ชักโครกเนี่ยเราเริ่มที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับ แล้วก็ยาแนวถุงละหนึ่งบาท นะครับ แต่ซื้อในราคานี้เลยนะ เพียงแต่ว่า ลูกค้าใครแจ้งความประสงค์แจ้งความจำนงก่อน ก็จะมีวันนั้นนะมันจะมีโควต้าอยู่ หรือกระเบื้อง ลายไม้ตารางเมตร ห้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็มีจำนวนจำกัด ที่จะให้ลูกค้าได้ได้เลือกในงาน ซึ่งถือว่าเป็นงานถูกที่สุดประจำปีของโฮมสุขภัณฑ์
เราคาดว่า งานเนี่ยที่เราจะจัดทั้งหมดเนี่ยเราจะช่วยเพิ่มเพิ่มยอดขายให้เรา ยังไงบ้าง
จริงๆงานนี้ เราจัดแล้วก็เกี่ยวกับวิกฤตน้ำท่วมของเชียงใหม่ด้วย ที่ลูกค้าที่ต้องการซ่อมแซมบ้านนะครับ ที่ได้รับความเสียหายจากวิกฤตน้ำท่วมเนี่ย ถ้ามางานนี้ก็จะ save ต้นทุน save cost ในการซ่อมแซมบ้านได้เยอะเลย เพราะว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นมาก็เดือนกันยานะครับ กว่าจะทำความสะอาด กว่าจะทำบ้าน ผมก็เชื่อว่ามันใช้เวลา นะครับ ประจวบเหมาะกับเราจัดงานพอดี แล้วก็ สิ่งที่ซัพพลายเออร์ต่างๆ ยี่สิบ กว่าแบรนด์เนี่ยที่ จัดมาคัดสรรในงานนี้ ทางทางผมก็ได้เลือกเนาะได้คัดสรรได้คุยขอต่อรอง ขอซัพพลายเออร์ว่ารายรายการนี้ก็เหมือนคืนกำไรให้กับลูกค้า นะครับ รวมถึงช่วยลูกค้าในเรื่องของน้ำท่วมด้วยนะครับ ที่ที่ได้ได้บอกทางซัพพลายเออร์ไว้ ถึงทำให้ปีนี้ค่อนข้างพิเศษจริงๆสำหรับสินค้า ที่มาจัดในงาน